รายการต้นศิลปะประกาศศักดาคว้ารางวัล Highly Commended สาขา The Best Reality Show จากงาน Asia Television Award สองพันสิบสอง
แน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นการโชว์ความยิ่งใหญ่ของฝีมือของคนในชาติไทย
รายการนี้ไม่ใช่ธรรมดาเป็นรายการที่เป็นระดับนานาชาติ
รางวัลนี้เป็นการกระตุ้นให้คนไทยสนใจรายการนี้มากขึ้นค่ะ
ก็หวังว่าพวกเราคงจะ happy กันทุกคนครับ
สมควรจะได้ครับไม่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 แปลกใจ
ได้หน้าทั้งประเทศ
คอยพบกับการกลับมาอีกครั้งของรายการต้นศิลปะปี สาม ถ้าคุณแน่พอส่งผลงานภายใต้หัวข้อต้นศิลปะที่งดงามมาที่บริษัท Index Creative Village หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ใครจะได้เป็นคนสุดท้ายและใครจะได้รางวัล หนึ่งแสน บาทไปครองติดตามได้เร็วๆนี้